สวัสดีครับส่งล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวรอก Daiwa นะเป็นตระกูล Saltiga นะครับเป็นขนาดเบอร์ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับเป็นรอกสปริง ตัวใหญ่นะครับเป็นขนาดใหญ่ของค่าย Daiwa นะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับรอกหมุนเนียนดีนะครับไหลลื่นดีนะครับสำหรับตัวรอกนะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนตัวเกลียวแขนใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัว knob นะครับลูกปืนประคอง knob หมุนลื่นดีนะครับเป็นลูกปืนแท้นะครับตรงนี้มีระบบ O-ring นะครับป้องกันน้ำเข้าไปที่ลูกปืนนะครับอาจจะมีนุ่งนวงหน่อยนะครับสำหรับตัวระบบนี้นะครับเพราะว่าต้องมี O-ring ป้องกันน้ำเข้าที่ลูกปืนนะครับช่วยยืดอายุ ของลูกปืนนะครับ จุดต่อมาระบบสัญญาณเสียงนะครับดังปกติดีนะครับออกแบบมาได้ดีมากนะครับรุ่นนี้นะ Saltiga ดังดีมากเลยครับส่วนลูกปืนประคองแกน spool ก็สมบูรณ์ดีนะครับไหลลื่นดีเป็นลูกปืนแท้นะส่วนตัวผ้าเบรกตัวผ้าเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับเบรกไหลเนียนดีนะครับเบรกรุ่นนี้หนักมากนะครับสำหรับตัวตระกูล Saltiga นะครับเบรกค่อนข้างหลายแผ่นนะครับใส่จระบี smooth แดกให้เรียบร้อยนะครับมาที่แรกจระบีเริ่มเสื่อมสภาพนะครับแต่ผมขึ้นตัวผ้าเบรกแล้วก็อะไรชิ้นส่วนอะไรภายในระบบเบรกให้ดูนะครับ จุดต่อมาลูกปืนไลโรเลอร์นะครับมีทั้งหมดสองลูกนะถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้จุดนี้เป็นพิเศษนะครับมีระบบแม็กซิลนะครับอยู่สภาพ ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับมาที่แรกก็จะจระบีตัวแม็กซิลเริ่มแห้งๆแล้วนะครับส่วนชิ้นส่วนอะไรชุดตัวแม็กซิลก็อยู่สภาพสมบูรณ์ทุกชิ้นนะครับรวมไปถึงลูกปืนนะลูกปืนไหลลื่นดีนะครับตรงจุดนี้ถอดล้างให้เรียบร้อยเติมน้ำมันแม็กซิลตรงจุดนี้ให้เรียบร้อยนะครับแต่ผมขึ้นรูปตัวตรงจุดนี้ให้ดูนะครับจุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกครับระบบสปริงโชคนะครับมี สึกหรอบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โดยรวมว่ายังใช้งานได้สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับเป็นระบบสปริงโชคนะครับ จุดต่อมาระบบแม็กซิลนะครับตัว คอโรเตอร์นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะตัวแม็กซิลมาทีแรกก็เริ่มแห้งๆแล้วนะครับเลยล้างให้ใหม่เติมน้ำมันแม็กซิลให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติดีแล้วนะสำหรับตัวระบบแม็กซิลส่วนตัวระบบคำตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับคือ เป็นลูกปืนขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับหยุดได้ดีนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยใส่จระบีเฉพาะจุดของตระกูลลูก สำหรับลูกปืน one way โดยตรงนะครับตัวนี้มีสองระบบเป็นระบบหัวนกกระจอกช่วย safety ระบบกันตีกลับของ ระบบ one way นะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดนะครับหมุนเนียนดีนะครับเป็นเฟืองขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะตัวเฟืองก็มีสึกหรอเล็กๆน้อยๆนะครับตามอายุการใช้งานแต่โดยรวมก็แข็งแรงดีตรงนี้งานของ Daiwa นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับส่วนลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดนะลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับ หมุนลื่นดีนะครับส่วนตัวเฟืองไดเป็น ลูกปืนแม็กซิลนะครับเติมน้ำมันแม็กซิลให้เรียบร้อยนะครับรวมไปถึงชุดเฟืองสไลด์นะเฟืองตัวเรียงสาย หมุนลื่นขึ้นลงปกติดีนะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับสมบูรณ์เลยนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะชุดเฟืองขับแล้วก็ชุดอะไหล่ชิ้นส่วนอะไหล่ภายในเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ทุกชิ้นนะครับทำสะอาดให้เรียบร้อย รอกหมุนนี่นุ่มดีเลยนะครับเรียบร้อยดีครับ ส่งงาน